ถ้าเรามีศีลมีธรรมอยู่ในตนเอง ทานก็จะเกิดผล เกิดอานิสงส์ทันตาเห็น แต่ยังไม่เท่าภาวนา เพราะการให้ทานนั้น มันเป็นของต่ำ บำเพ็ญศีลก็สูงขึ้นเป็นชั้นกลาง ภาวนาก็สูงสุดในพระพุทธศาสนา โอวาทธรรมพระคุณเจ้า หลวงพ่อจรัญ จิตตธัมโม สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงครูบาอาจารย์ทั้งสี่รูปของหลวงพ่อจรัญ จิตตธัมโมกันนะครับ องค์ที่หนึ่ง หลวงพ่อดำหรือหลวงพ่อในป่า หลังจากคิดจะสึกแล้วไม่ได้สึกจนได้ของดีจากหลวงพ่อเดิมพุทธสโลติดตัวมา อยู่ต่อมาทราบว่ามีพระเก่งสามารถยืดเหรียญได้ ก็ได้ดั้งด้นไปหาถึงขอนแก่นให้ผู้ใหญ่บ้านแถวนั้นพาไป พบพระธุดงค์รูปหนึ่ง ซึ่งแขวนกลดอยู่ใต้ต้นไทร ไม่ทราบอายุอานามท่าน เพียงแต่คุณลุงผู้ใหญ่บ้านเล่าให้หลวงพ่อจรัญฟังว่า ท่านเป็นหลวงพ่อในป่ามาปรากฏที่นี่ทุกๆปี ปีละครั้ง ครั้งละประมาณเดือนแล้วก็ไป ตั้งแต่คุณลุงผู้ใหญ่ยังเป็นเด็กแก้ผ้าจนวันนี้ คุณลุงผู้ใหญ่อายุแปดสิบกว่า หน้าตาผิวพรรณของหลวงพ่อดำก็ยังเหมือนเดิม เมื่อหลวงพ่อจรัญเข้าไปนมัสการแนะนำตัวว่าอยากเรียนวิชายืดเหรียญ หลวงพ่อดำท่านก็นิ่งไม่ลืมตา จนกระทั่งหลวงพ่อจรัญเปลี่ยนคำแนะนำตัวใหม่ หลวงพ่อดำจึงเริ่มพูดว่า เมื่อหลวงพ่อจรัญได้ตอบคำถาม หลวงพ่อในป่าแล้ว หลวงพ่อดำก็พูดต่อไปว่า อย่าลืมนะ เรียนหมดเลย เรียนเลยไปหมด รู้มากไป คุณรู้มากคงใช้ไม่ได้เลย เธออย่าลืมนะว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร สอนทุกข์ และวิธีดับทุกข์ ท่านสอนอะไรอีกรู้ไหมคุณ ไม่ทราบครับ เอาแหละ จะบอกให้ สอนไม่ให้เบียดเบียนตน สอนไม่ให้เบียดเบียนคนอื่น พร้อมกับไม่ให้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย หาที่มาของทุกข์ให้ได้ ศึกษาข้อนี้ในตัวเรามีอะไรมีทุกข์ หาที่มาของทุกข์แล้วปฏิบัติ วิธีปฏิบัติอย่างไร หรือศีลสมาธิปัญญา ขณะที่ฟังหลวงพ่อดำสอน หลวงพ่อจรัญก็นึกไปด้วย และคิดว่าเพียงแค่นี้เองหรือ นึกว่าจะมีอภินิหารมากกว่านี้ ก็เลยโดนหลวงพ่อในป่าชี้หน้า และกล่าวต่อไปว่า คุณมันอย่างนี้เรียนเลยไปหมด ไอ้ที่จะทำไม่ทำ เสือกผ่าไปเอาที่ไม่ได้ความ ไอ้ที่ได้ไม่เอา ไปเอาที่ไม่ได้ ไอ้ที่จริงไม่ชอบ ไปชอบเอาที่ไม่จริง หลวงพ่อจรัญบอกว่าอยากฝากตัวเป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อดำก็ลืมตาชี้หน้าว่า ความขลังของพระอาจารย์ แต่ย้อนกลับเป็นความคลั่งของศิษย์คือเธอ แล้วหลวงพ่อจรัญก็ขอฝากตัวเป็นศิษย์ติดตามหลวงพ่อดำไป หลวงพ่อดำท่านนั่งนิ่งสักครู่ แล้วลืมตาพูดว่า คุณรอให้คุณอายุ สี่สิบห้า ก่อนนะ แล้วค่อยมาพบเราอีกครั้ง ขนาดนั้นราวปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสอง ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม อายุพรรษา ยี่สิบสอง พรรษา อายุเธอยังน้อย ยังไม่แน่นอน ยังพละผลวมอยู่อย่างนี้จะรับได้อย่างไร รับได้ต้องเป็นคนประเภทหนึ่งไม่ใช่สอง มีสัจจะ มีเมตตาสามัคคี แล้วหรือยัง สัจจะก็ไม่มี จะเกิดเมตตาได้อย่างไร แล้วเมตตาไม่มี จะเกิดความสามัคคีได้ทั้งใจทั้งจิตหรือ จะเกิดรูปนามได้หรือ ในการไปพบหลวงพ่อดำอีกครั้ง ต้องปฏิบัติได้และแก้ปริศนาธรรมได้ ส่วนการไปพบนั้นเป็นสัจจะและความลับที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ เมื่อครบกำหนดจึงได้ไปพบหลวงพ่อดำ ที่เขาภูคาจังหวัดน่าน ปริศนาธรรมของหลวงพ่อในป่า อยากเรียนรู้ถามหญิงคันหูกถูก อยากทำถูกถามเด็กเลี้ยงควาย คนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว เดินทางเดียวไม่เหยียบรอยกัน นะ อยู่หัวสามตัวอย่าละ นะ อยู่ที่ไหนตามเอามาเป็นของเรา ให้เข้ามาอยู่ที่ตัวเรา องค์ที่สอง หลวงพ่อเดิม พุทธสโล แห่งวัดหนองโพ เมื่อหลวงพ่อจรัญ จิตตธัมโม อยู่ปฏิบัติรับใช้หลวงพ่อเดิม พุทธสโล แห่งวัดหนองโพ เป็นเวลาหกเดือน ตราบจนหลวงพ่อเดิมท่านละสังขาร คติธรรมคำคมที่หลวงพ่อจรัญจดจำไม่เคยลืมคือ หนึ่ง รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม สอง รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี สาม ผู้ใหญ่ให้อะไรรับไว้ก่อน อย่าจองหอง สี่ มีเสื้อสิบตัวกับเสื้อตัวเดียวอย่างไหนจะดีกว่ากัน ห้า หนึ่ง อย่าเป็นสอง พูดจริงทำจริง หลวงพ่อจรัญเป็นศิษย์องค์เดียว และเป็นองค์สุดท้ายที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาคชสาร ซึ่งจะเริ่มต้นด้วยการฝึกกสิณเป็นพื้นฐานก่อน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และได้ใช้ประโยชน์ในการสยบช้างป่า ระหว่างการเดินธุดงค์กับหลวงพ่อในป่านานสองเดือน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก อายุ สี่สิบห้า พรรษา ตามที่หลวงพ่อในป่ากำหนดไว้ให้ และครั้งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ ระหว่างการเดินทางจากการปฏิบัติศาสนกิจกับคณะสงฆ์ที่ทวีปยุโรปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เครื่องบินที่โดยสารมาเกิดน้ำรั่วจากเพดานห้องโดยสาร ที่มีปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ อาจเป็นเหตุให้ไฟฟ้าลัดวงจร และเครื่องบินระเบิดได้ ซึ่งหลวงพ่อจรัญก็ได้ใช้วิชากสิณของหลวงพ่อเดิมแก้ไข ใช้กสิณดินอุดน้ำจนเป็นปกติ เป็นเหตุให้หลวงพ่อต้องป่วยกระสอบกระแสะตลอดปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ต่อเนื่องปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ท่านที่สนใจเรื่องอิทธิฤทธิ์พึงสังเกต จากปีที่หลวงพ่อศึกษาจนนำมาใช้ห่างกันถึง ยี่สิบสี่ ปี และ สี่สิบสี่ ปีตามลำดับ แต่ภาพของหลวงพ่อที่ท่านเห็นเป็นประจำก็คือ สอนกรรมฐานกับบรรยายธรรม ไม่เน้นอิทธิฤทธิ์หรือเครื่องรางของขลังเลย นอกจากให้พร บอกให้ไปทานข้าวและแจกหนังสือ กลับปรากฏว่าความศักดิ์สิทธิ์ยังเข้มขลังไม่เสื่อมคลาย ทั้งนี้เพราะหลวงพ่อจรัญสติกรรมฐานอยู่ตลอดเวลา องค์ที่สาม หลวงพ่อสด หลวงพ่อวัดปากน้ำ เมื่อหลวงพ่อจรัญไปฝึกวิชาธรรมกายกับหลวงพ่อสด จันทสโล หรือหลวงพ่อวัดปากน้ำในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ได้นำความรู้จากหลวงพ่อสดมาใช้ดังนี้ หนึ่ง การแจกพระให้องค์เดียวไม่มีการขอเอาไปฝากคนอื่น เพราะมีข้อได้ข้อเสีย กล่าวคือขอได้คือได้เงินมาทำบุญ ข้อเสียคือเขาไม่รู้จักเราเอาไปทิ้งหรือเอาไปขายกิน เป็นบาปเป็นกรรมกับเขา ข้อนี้หลวงพ่อเคยบอกกับผมไว้นานแล้ว ขอฝากท่านที่มีอาชีพขายพระไว้ด้วย สอง การแผ่เมตตาช่วยเหลือญาติโยม ยกจิตให้เป็นกุศล มีเมตตาไม่อิจฉาริษยาใคร แผ่ออกไปตามชื่อนั้นๆ ถ้าเขามีกุศลพอก็ช่วยได้ ถ้าไม่มีกุศลก็ช่วยไม่ได้ และที่สำคัญจะช่วยคนไหนก็ให้เขาช่วยตัวเองได้ ถ้าเขาช่วยตัวเองไม่ได้ ไปช่วยเขาก็เสียเวลาเปล่า คนช่วยตัวเองไม่ได้ ไม่ต้องสนใจ แผ่อย่างไรก็ออกไม่ได้ ข้อนี้หลวงพ่อมักจะพูดว่า เราส่งสถานีกรมประชาสัมพันธ์ แผ่ไปเปิดยานเกาะ เราส่งช่องสามก็ไปเปิดช่องเจ็ด หรือเราแผ่เมตตาไปไม่เคยเปิดประตูรับเราเลย หรือหม้อแบตเตอรี่ แผ่นธาตุเสีย ชาร์จไฟไม่เข้า นั่นคือท่านต้องหมั่นสวดมนต์และทำกรรมฐาน เป็นความหมายของคำว่ามีกุศลและช่วยตัวเองได้ สาม ทำใจให้งอก หมั่นทำบุญทำทาน ก็คือยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวง ยิ่งอด หมดไม่มา เราไม่หวงกัน เราไม่อด หมดก็มาเรื่อยๆ เป็นความรู้ที่ได้หลังจากที่หลวงพ่อจรัญบอกกับหลวงพ่อสดว่า ข้าวสารหมด มะพร้าวหมด ซึ่งหลวงพ่อสดก็ไม่ตอบอะไร นอกจาก อืม อืม รับรู้เท่านั้น ปรากฏว่ารุ่งขึ้นก็มีผู้ขนข้าวสาร มะพร้าว ใส่เรือเอี้ยมจุน เต็มลำมาถวาย รูปที่สี่ ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระธรรมธีรราช มหามุนี โชดก ญาณสิทธิ หลวงพ่อจรัญ จิตตธัมโม ได้มาฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่วัดมหาธาตุ กับท่านเจ้าคุณอาจารย์ ราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นเวลาหลายเดือนจนได้รับฟังเทศน์ลำดับญาณ และประสบการณ์การสอบอารมณ์ นอกจากนั้นหลวงพ่อยังจดจำคำสอนมาเผยแผ่อีกหลายอย่าง อาทิ หนึ่ง บูชาวงศ์ตระกูล บูชาทรัพย์ บูชาชื่อเสียง บูชาความรัก สอง พี่น้องอย่าทะเลาะกัน อย่าแย่งสมบัติกัน ต้องเคารพพ่อแม่ สาม เคารพผู้ใหญ่ เคารพครู อุปัชฌาย์อาจารย์ สี่ สามีภรรยาอย่าทะเลาะกัน บ้านไหนสามีภรรยาทะเลาะกัน บ้านนั้นเป็นบ้านอัปมงคล สร้างกุศลไม่ได้ ห้า คุณหนูหมั่นจำ หมั่นจด สิ่งใดงาม อย่าได้งด คุณหนูหมั่นจด หมั่นจำ หก พวกที่มาบวชน่ะ ถ้าเขาไม่มีศรัทธา อย่าบวชให้นะ ถ้าเขามีศรัทธาบวชให้เลย เจ็ด นี่เจ้าคุณเอาตำราใช้ให้ถูกต้องนะ จะมีความรู้มากน้อยไม่สำคัญ ปฏิบัติและสอนตามที่รู้มาก็แล้วกัน แปด เราทั้งหลายเจริญวัยชันษามาได้ เพราะพ่อแม่ชุบเลี้ยงเรามา เราได้รับเรือนสาม น้ำสี่ ของพ่อแม่มาทุกคน เรือนสามคือ เรือนครรภ์ เรือนตัก ที่แม่อุ้มใส่ตัก และเรือนที่อยู่อาศัย ที่พ่อแม่หาไว้ให้ น้ำสี่คือ น้ำนม น้ำคำ ลูกจ๋า แม่ให้พร น้ำพักน้ำแรงที่พ่อแม่หาเลี้ยงเรา และน้ำใจที่ไม่มีอะไรเทียบได้เลย เก้า ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของวัดและศาสนพิธี ในยุคแรกๆ หลวงพ่อยังเกี่ยวข้องกับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ และก่อนจะข้ามพ้นจุดนี้มาได้นั้น หลวงพ่อท่านพบครูบาอาจารย์มากมาย เช่น หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หุงน้ำมันมนต์ หลวงพ่ออิน เข้าใจว่าคงเป็นวัดเกาะหงส์ จังหวัดนครสวรรค์ องค์นี้ท่านเก่งเรื่องน้ำมนต์รักษากระดูก หลวงพ่อเรือง เข้าใจว่าคงเป็นพระอธิการเรือง วัดปากคลองบางคู หลวงพ่อจาน วัดบางกระเบา ท่านพ่อลี วัดอโศการาม เรียนวิชาสะเดาะกุญแจ นอกจากนั้นท่านยังเอ่ยถึง หลวงพ่อสุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า เรื่องเสกใบมะขามเป็นตัวต่อ หลวงพ่อท่านเสกผ้าอาบ เป็นกระต่ายวิ่งได้ ท่านเจ้าคุณพระอุบาลี คุณูปมาจารย์ สิริจันโท จันทร์ วัดบวรนิวาส เรื่องการฝากโรคภัยไข้เจ็บไว้ก่อน หลวงพ่อเองก็เคยเล่าให้ฟังเมื่อคราวท่านรับนิมนต์ไปเทศน์ที่ค่ายจิรประวัติ จังหวัดนครสวรรค์ ท่านอาพาธถึงเวลานัดจำเป็นต้องไป หลวงพ่อไม่เคยเสียสัจจะ ท่านก็ฝากไข้ไว้ ท่านครูบาศรีวิชัย เรื่องปืนยิงไม่ออก พลุยิงไม่ได้ ทุกวันนี้แม้เราท่านจะไม่ค่อยได้ยินได้ฟังเรื่องเหล่านี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านลืม เพียงแต่ท่านวางไว้ และใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้น ก็ขนาดท่านเน้นเฉพาะกรรมฐานและสอนญาติโยม คนก็ยังล้นวัดจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน ถ้าไปเน้นเรื่องเครื่องรางของขลังอีก วันหนึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคงไม่พอ ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทยขอน้อมกราบพระคุณเจ้า หลวงพ่อดำหรือหลวงพ่อในป่า พระคุณเจ้า หลวงพ่อเดิม พุทธสโล แห่งวัดหนองโพ พระคุณเจ้า หลวงพ่อสด จันทสโล หรือหลวงพ่อวัดปากน้ำ พระคุณเจ้า หลวงพ่อโชดก ญาณสิทธิ และหลวงพ่อจรัญ จิตตธัมโม มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ